ซองกันชื้นจากขวดยาอย่าเพิ่งทิ้งนะครับนำมาใช้ประโยชน์อย่าแบบนี้เลยครับท่านใดที่มีตู้เสื้อผ้าเนี่ยครับเวลาเก็บ นำซองกันชื้นที่เหลือๆครับมาใช้ในการเก็บเสื้อผ้าเพื่อลดการกันชื้นได้แล้วก็เครื่องสำอางครับที่ใครชอบที่ใส่ในกระเป๋าแบบนี้นำซองกันชื้นครับเนี่ยครับมาใส่เพื่อลดการชื้นทำให้เครื่องสำอางนั้นไม่เสื่อมสภาพไวใส่ 2-3 ซองแบบนี้ก็จะทำให้เครื่องสำอางครับอยู่ได้อีกนานยาวๆเลยประโยชน์ของซองกันชื้นมีอีกเยอะเลยครับ แล้วต่อไปนะครับประโยชน์ของซองกันชื้นในการท่านที่เดินทางประจำโดยใช้กล่องเก็บเสื้อผ้าในการเดินทางเนี่ยนะครับไปหลายอาทิตย์ใช้ซองกันชื้นครับในการใส่ลงไปเพื่อเก็บรักษาอุณหภูมิให้เสื้อผ้าของเราไม่เหม็นอับซองกันชื้นจะช่วยใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณสำราญสวัสดีครับ